ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับประซุ้มก็หน้ายักษ์ปกตินะครับ แต่อันนี้ที่มันเด่นขึ้นมาก็จะมีเขี้ยวกับตานะครับที่สังเกตเห็นว่าขอบตานะจะปาดมากขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็ ลูกตาจะเป็นตุ่มๆนะครับเรากดให้มันเป็นไข่ปลานะครับเป็นตุ่มๆลูกตานะครับด้านยอดเป็น จุนทรายนะครับ แล้วก็เห็นนะครับเขี้ยวกับ พื้นของเขี้ยวก็จะเป็นเงากับจุนทรายมันก็จะตัดออกมานะครับ ข้างๆลงมานิดนึงก็จะเป็นแข้งสิงสองสามอันนะครับ แล้วก็มาเป็นพญานาคนะครับ ตัวพญานาคก็ยิ เป็นแบบ เดินเส้นนะครับเดินเส้นยี่ขอบมันก็จะเป็นแบบ ตัว body มันครับเป็น ขีดๆนะครับ ส่วนด้านหลังพญานาคก็จะเป็นจุนทรายนะครับมันก็ทำให้ตัวพญานาคลอยขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นแผ่นสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่ลายกระหนกลงไปนะครับ ทรงนี้จะเหมาะกับพวกรูปหล่อนะครับงานหล่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อโสธรหรืออะไรก็ตามถ้าทำพิมพ์นี้สวยนะครับผมว่านะออกมา แพทเทิร์นนี้ก็โอเคเลยครับเหมาะกับงานหล่อนะครับ ส่วนข้างๆก็เป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลา จุนทรายนะครับสลับปาดนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วก็ยีขอบนะครับ ที่เราเห็นนะครับนะครับแพทเทิร์นมาตรฐาน แล้วข้างๆด้านหลังก็เป็นลายกระหนกปกติ ตรงฐานที่เขาทำนิยมทำกับลายแบบนี้ก็คือ เป็น จุนทรายนะครับแล้วก็ปาดเป็นเส้นๆให้เหมือนเป็นฐานนะฮะของพระนะฮะ ก็ประมาณนี้เรามาพูดถึงตัวองค์พระนะครับตัวองค์พระเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ปี2540นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ กลับดำนะครับรุ่น1111นะครับปีนะครับหรือ111ปีนะครับกระทรวงกลาโหมนะครับ พิธีใหญ่ครับอาจารย์หนองนะครับ วัดทรายขาวนะครับแล้วก็108คณาจารย์ร่วมเสกนะร่วมปลุกเสกนะครับผม ผมไม่เห็นนะครับแต่ไม่เห็นกล่องของตัวองค์พระที่มานะครับแต่ดู เสิร์ชใน Google คร่าวๆนี่ก็กล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ค่อนข้างจะ พิธีเป็นเหมือนกับวันที่ปลุกเสกก็ รวมเกจิอาจารย์ดังนะครับเยอะเหมือนกันครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับอาจารย์หนองวัดสายขาวนะครับแล้วก็108คณาจารย์ร่วมปลุกเสกนะครับ เยอะอยู่นะครับ กล่องสวยนะครับสีน้ำเงินเท่าที่เสิร์ชหานะครับ แล้วตัวผิวของหลวงปู่ทวดก็จะเป็นแบบ ถ้าบางคนเขาจะเรียกผิวประหลอดนะครับเป็นเงาๆครับเห็นครับ เป็นเหมือนลุ้งๆฮะ นวโลหะกลับดำนะครับ ดูแปลกตานะฮะ <coughs> ส่วนมากเราจะเห็นแบบนี้กับพวกเหรียญนะครับเหรียญแบนๆนะเห็นเงาเห็นมันจะเห็นง่ายกว่านะเห็นชัดกว่า ส่วนตัวกรอบนี่อยู่ที่ 5.32 กรัมนะครับสลึงกว่าๆนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับโดยปกติ ถ้าเป็นทรงนี้แล้ว ไม่ประซุ้มนี่ก็อยู่ที่ประมาณ1 สลึงครับหรือ4 กรัม3ปลายๆถึง4 กรัมต้นๆนะครับ ไม่เกินนะพอประซุ้มมาก็บวกไปประมาณกรัมนิดๆก็จะได้ประมาณทรงนี้นะครับก็ฝาก คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญนะครับถ้าท่านใดชอบดูงานจิวเวลรี่งานกรอบพระ ลายต่างๆนะครับก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook แล้วก็ IG นะครับผมสวัสดีครับ